สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวก็พาไปเที่ยวเมืองมรดกโลก โดยวันนี้แผน จะไปนอนก่อนที่เวียงจันทร์ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟไป ลาวจีนไปเที่ยวจีนกันครับ แกลองดูว่าเป็นยังไงรถไฟลาวจีน เที่ยวเองคนเดียว คลิปนี้ก็จะเริ่มต้นจากนั่งเครื่องไปลงอุดร แล้วก็ข้ามจากอุดรไปหนองคายหนองคายไปเวียงจันทร์ นี่ก็รอเรียกขึ้นเครื่อง นี่ก็มาบัสเกตอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เอ บี ซี ที่นั่งขวามือค่ะ สวัสดีค่ะ เอ บี ซี ที่ขวามือค่ะ
ไก่เทริยากิ ชั่วโมงกว่าๆก็ ไม่ถึงชั่วโมงเลยก็มาถึงอุดร เสร็จแล้วเราเราก็หารถไปเวียงจันทร์กันต่อ งานจากอุดร รู้สึกไม่ได้มารูทนี้นานมาก แต่เราต้องไปหารถไปเวียงจันทร์ เห็นว่าที่สนามบินจะมีรอบเก้าโมงอยู่รอบหนึ่งแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีวิ่งหรือเปล่า ตอนนี้เวลาแปดโมง ถ้ามีก็น่าจะไปทัน อุดรหนองคายวังเวียง แต่ไม่รู้ยังมีหรือเปล่า ก็ไปหารถก่อน แต่เคาน์เตอร์มันอยู่กันไหนวะเนี่ย ถ้าไปขึ้นรถบขสที่ไปหนองคายเวียงเวียงขึ้นที่ไหนครับ
วังเวียง เอ
อ๋อนู่นเห็นบูธบขส เจอแล้วเห็นบูธแล้ว นะครับ อุดรหนองคายวังเวียง จะไปลงเวียงจันทร์ได้บอกไม่รู้ รถจากสนามบินอุดรไม่มีแล้ว เลยต้องมาขึ้นที่บขส แต่ไม่รู้รอบกี่โมง แต่ต้องหาที่ซื้อตั๋วกัน ก็ ค่ารถอุดรไปเวียงจันทร์ก็ แปดสิบบาท แกก็นั่งแท็กซี่กับสนามบินมาบขสอีกสองร้อย
เออถ่ายขึ้นช่องเจ็ดพูดอุบลน่ะ
เมื่อก่อนมันมีรถบัส วิ่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นี่ก็รอเก้าโมงขึ้นรถ จะซื้อตั๋วรถได้ก็มีพาสปอร์ตด้วย ถ้าเราไม่สามารถ ซื้อได้ นี่ก็รถเรากำลังขึ้น ไปลงตลาดเช้าเวียงจันทร์ เอาขึ้นรถบัสกัน นั่งรถชั่วโมงกว่า ก็มาถึงด่าน ตั้งแต่เก้าโมงยันสิบชั่วโมงสิบโมงสิบโมงครึ่ง ผ่านตมก่อน พอผ่านตมไทยก็ ออกมารอรถขึ้นรถคันเดิม ผมว่าขึ้นแบบนี้มันก็สะดวกดี เราจะมาจอด จอดรอเรารับ ไปปั๊มขาเข้าฝั่งลาวต่อ แล้วก็ไปส่งถึงตลาดเช้า เวียงจันทร์ เสร็จแล้วเราต้องเอาของไปสแกน นี่มาตามพาสปอร์ตฝั่งลาว ปกติต้องสั่งสแกนกระเป๋าเดี๋ยวนี้ต้องเอาลงมาสแกนกระเป๋าแล้ว แล้วเราก็มาถึงบขส เวียงจันทร์ตลาดเช้า เดี๋ยวเช้าเราก็มาขึ้นรถที่นี่ไปสถานีรถไฟ แต่มันมีรอบเดียวหกโมง หกโมงครึ่ง ไม่รู้เหมาคิดกี่บาท กำลังเดินไป หาโรงแรม กลับมาถึงเกือบเที่ยง หิวข้าวมาก ถึงโรงแรมแล้ว เดินจากสถานี รถมา วันนี้มานอนในเวียงจันทร์ ห้องเรากัน ห้องพักคืนนี้ครับ ห้องน้ำ โอเค เจดีย์ดำ จำประวัติไม่ได้แล้วอ่านมาแวบๆอยู่ใกล้ที่พัก เป็นเจดีย์เก่า นี่บ้านเก่า พามาร้านกินข้าวมื้อแรกใน เวียงจันทร์ ข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็น จานละหกสิบห้า กีบ อารมณ์ร้านเหมือนร้านเวียดนาม อันนี้มาเที่ยววัด วัดหลวงพ่อตื้อ แล้วลองเรียกรถตุกๆผ่านแอป เห็นราคาไม่แพงก็เลยลองขึ้นดู พี่เรียกผ่านแอปใช่ไหม มันจ่ายเงินสดได้ใช่ไหม ผมยังเพิ่งสมัครทำไม่เป็น มันผูกกับแอปยังไงไม่รู้ ไหนลอง ขึ้นรถตุกตุกลาวบ้าง